เงือกงู สาวเปียกน้ำ นูเระอนนะ เงือกงู หรือสาวเปียกน้ำนั้น เป็นปีศาจประเภทหนึ่ง ตามความเชื่อในตำนานของประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่า มันคือสิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีพคล้ายสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ส่วนมากนั้นมันจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีความชุ่มน้ำหรือในน้ำ ลักษณะร่างกายของเงือกงูนั้น ตามตำนานมักจะเล่าไว้ว่า ส่วนหัวของเงือกงู มักจะมีลักษณะเป็นรูปใบหน้าของหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวย มีผมยาวสลวยสวยงาม และตั้งแต่คอลงมา ก็มักจะมีลักษณะเป็นลำตัวของงู แต่ก็มีบางตำนานได้บอกเอาไว้ว่า เงือกงูจะมีลักษณะลำตัวครึ่งท่อนบนเป็นคนหรือหญิงสาวที่มีท่าทางสวยสดงดงาม ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือรูปร่างของเธอ ในส่วนของท่อนล่างของลำตัวนั้น ก็จะมีลักษณะคล้ายงูตั้งแต่ช่วงเอวลงไป ซึ่งมันก็ดูคล้ายๆกับลักษณะของนางเงือกทั่วไป ที่เราเรารู้จักกัน เพียงแต่ว่าลักษณะของเงือกงูนั้นจะมีท่อนล่างเป็นงูเท่านั้นเอง เงือกงูมักจะมีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเล ทำให้ผู้คนในละแวกใกล้เคียงกับทะเลหรือพวกชาวประมง มักจะพบเจอตัวได้โดยง่าย บางครั้งก็ดูไม่ออกซะด้วยซ้ำว่าหญิงสาวที่ได้เจอนั้นคือเงือกงูหรือคนกันแน่ เพราะลักษณะที่โผล่ออกมาจากในน้ำนั้นจะโผล่ขึ้นมาแค่ท่อนบนเท่านั้นเอง ไม่มีประวัติที่แน่ชัดที่บ่งชี้ถึงต้นกำเนิดของเงือกงู แต่เชื่อกันว่า เงือกงูอาจจะเกิดจากวิญญาณแค้นของเหล่าหญิงสาวที่ได้จมน้ำตาย ซึ่งหากดวงวิญญาณของหญิงสาวเหล่านั้นรวมตัวกันและมีพลังงานมากพอ พวกมันก็อาจจะกลายร่างเป็นเงือกงูสาว ซึ่งเงือกงูนั้นจัดได้ว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก มันมีนิสัยที่ดุร้ายและชอบเล่นงานมนุษย์ที่มันได้พบเจอ โดยการโจมตีของมันนั้น มัน มักจะเลื้อยเข้ามารัดร่างของมนุษย์ที่ได้พบเจอ ด้วยลำตัวท่อนล่างที่มีลักษณะเป็นงู ซึ่งก็มีขนาดที่ใหญ่โต ในส่วนของลำตัวนี้มีพลังและแรงในการรัดสูงพอๆกับงูหลาม หรืองูอนาคอนดาที่มีขนาดใหญ่เลย แน่นอนว่าเหยื่อที่ถูกรัด อาจจะกระดูกหักทั่วร่างกายได้เลย ในหลายๆครั้ง มัน ก็มักจะลากผู้คนลงไปในน้ำให้จมน้ำตาย ว่ากันว่าเงือกงู มักจะฆ่าเหยื่อเพื่อดูดกินเลือดด้วยเช่นกัน ตามความเชื่อของชาวบ้านและชาวประมงทางชายฝั่งทะเล จึงได้ปลูกฝังและหลายครั้ง ก็มักจะมีการใช้เรื่องเหล่านี้ เป็นกุศโลบายเพื่อหลอกพวกเด็กๆไม่ให้แอบไปเล่นน้ำทะเล เด็กๆหรือพวกลูกหลาน ก็จะได้ปลอดภัย ยังไม่มีข้อมูลเรื่องวิธีการป้องกันหรือขับไล่เงือกงูได้ แต่ส่วนมาก ชาวบ้านและชาวประมง มักจะใช้อาวุธมีคม ในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นหอก ดาบ ฉมวกเหล็ก ซึ่งถ้าสร้างบาดแผลให้กับเงือกงูได้ มัน ก็มักจะเลื้อยหนีลงทะเลไปเอง เรื่องเล่าสุดสยอง ของคนที่เคยได้พบเจอกับเงือกงู เรื่องราวเหล่านั้น ปกติ มักจะเกิดขึ้นกับผู้คนในสมัยโบราณ แต่เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ มันได้เกิดขึ้น กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ในยุคปัจจุบันทันด่วน ซึ่งก็เป็นยุคสมัยใหม่แล้วนั่นเอง นาเบะ ได้ขับรถไปเที่ยวชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่ง วิวทิวทัศน์ที่นั่น มันช่างสวยงาม ดึงดูดจิตใจของนาเบะเป็นอย่างมาก นาเบะ เลือกที่จะจอดรถ และได้เดินลงไปยังจุดชมวิวแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นหน้าผาเล็กๆ ในตอนที่นาเบะ กำลังสาดส่องสายตา มองดูวิวทะเลอันสวยงาม และรับลมเย็นอยู่นั้น จู่ๆ สายตาของนาเบะ ก็เหลือบมองไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในท้องทะเล ซึ่งมองจากระยะไกลแบบนี้ ก็พอจะเห็นได้ว่า นั่นน่ะ มันน่าจะเป็นคนยืนอยู่ในน้ำทะเล ร่างนั้น น่าจะเป็นหญิงสาวที่มีผมยาวและเป็นร่างเปลือย เธอ ยืนอยู่ในน้ำนั้นและโผล่ขึ้นมาแค่ครึ่งตัว ซึ่งในจุดที่เธอยืนอยู่นั้น น้ำทะเล มันไม่น่าจะตื้นได้ขนาดนั้นเลย มัน ไม่น่าจะมีใคร ลงไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ ร่างเปลือยของเธอกำลังยืนกวักมือ เรียกให้นาเบะเข้าไปหา นาเบะในตอนนั้น เขา รู้สึกเคลิบเคลิ้ม คล้ายกับว่า ต้องมนต์สะกดอะไรบางอย่างจนเกิดอาการสลึมสลือ เหมือนกับคน กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือกำลังหลับใน นาเบะ เดินล่องลอยลงไปตามเนินดิน เพื่อไปยังชายฝั่งทะเล แบบที่ห้ามใจตัวเองหรือขัดใจอะไรตัวเองไม่ได้เลย ขาของนาเบะ ก้าวเดินไปเรื่อยๆเช่นกัน หญิงสาวคนนั้นก็ได้เดินลุยน้ำใกล้เข้ามาที่ชายฝั่งทะเลเรื่อยๆทำให้นาเบะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า หญิงสาวคนนั้น มีหน้าตาที่สวยงามและน่าหลงไหลเป็นอย่างมาก ซ้ำสัดส่วนของเธอ ยังอวบอัดน่าเคี้ยวน่าเขย่าความเสียวให้โดนใจวัยรุ่นอีกด้วย นาเบะ มารู้ตัวอีกที ตัวของเขาก็ลงไปอยู่ในน้ำซะแล้ว นี่ถ้าเป้าอันเต่งตุงของนาเบะ ไม่ได้สัมผัสกับความเย็นของน้ำทะเลแล้วก็ ตัวของเขาเอง ก็คงจะยังไม่ทันจะได้รู้สึกตัวซะด้วยซ้ำไป ในทันทีที่นาเบะรู้สึกตัว นาเบะ ก็ได้ยินเสียงของใคร กำลังเรียกเขาอยู่ เมื่อหันไปมองที่ริมฝั่งทะเล นาเบะ ก็เห็นชายชาวประมงคนหนึ่ง กำลังร้องตะโกนเรียกเขาอยู่ เมื่อได้สติ หญิงสาวเปลือยคนนั้นก็ได้เปลี่ยนสีหน้า จากยิ้มแย้มแจ่มใส กลายเป็นใบหน้าที่ดุดัน และดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก นาเบะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนในระยะใกล้ๆไม่กี่เมตรในบริเวณใกล้ๆกับร่างของเธอ มีอะไรบางอย่างคล้ายงูที่มีขนาดใหญ่ กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ส่วนที่เป็นงูนั้น มันพยายามจะเข้ามารัดร่างของนาเบะ ในตอนนั้นเองนาเบะ ก็รีบกระโจนขึ้นมาบนฝั่งทะเลในทันที ด้วยความตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อตั้งหลักได้นาเบะก็ได้หันไปมองที่หญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง แต่ในตอนนี้ ร่างของเธอ ได้หายไปแล้ว ในจังหวะนั้นเอง ชาวประมง ก็ได้เดินเข้ามาถึงที่ตัวของนาเบะ หลังจากที่ได้พูดคุยกันกับชาวประมง ก็ได้ทำให้นาเบะได้รู้ว่า สาวเปลือยที่เขาเพิ่งพบเจอมานั้น น่าจะเป็นเงือกงู หรือสาวเปียกน้ำตามความเชื่อของชาวบ้านท้องถิ่น ชาวประมง ยังได้เตือนให้นาเบะ ระมัดระวังตัวอีกด้วย ว่าหากเขา อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีน้ำ หรืออยู่ตอนที่ฝนตก เขาจะต้องระวังตัวให้ดี เพราะเงือกงู จะสามารถตามไปหาเขาได้ในทุกๆที่ที่มีน้ำ เพราะมัน ได้หมายตานาเบะเข้าให้แล้ว ในวันนั้น นาเบะ ขับรถกลับบ้านมาด้วยความรู้สึกหวาดกลัวปนกับความรู้สึกแปลกประหลาดใจ หลังจากที่กลับไปถึงห้องพักเมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องพักนาเบะ ก็รู้สึกได้เลยว่า ภายในห้องน้ำมีเสียงน้ำเปิดไหลอยู่ และเมื่อนาเบะ เดินไปถึงที่หน้าห้องน้ำ ข้างในนั้น มันได้มีบางสิ่งบางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ บางสิ่ง ร่างท่อนบน เป็นหญิงสาว และร่างท่อนล่างเป็นงู ร่างของมันมีความใหญ่มากจนอัดแน่นไปทั้งห้องน้ำ ร่างของเงือกงูค่อยๆเลื้อยออกมาจากห้องน้ำของนาเบะ นาเบะตกตะลึงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขา ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลย ร่างของเงือกงู ค่อยๆเลื้อยเข้ามาพันตัวของนาเบะเอาไว้ ในตอนนั้นเอง นาเบะ ก็ได้สลบเหมือดไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เวลานั้นผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว นาเบะ ได้ตื่นขึ้นมาภายในห้อง เขา พยายามคิดว่าทุกอย่างที่ได้พบเจอมานั้น มันอาจจะเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อเท้าของเขา สัมผัสกับพื้นห้อง ที่พื้นห้องของเขากลับเต็มไปด้วยคราบของหยดน้ำที่เปียกโชก ซึ่งนั่น มันก็คือหลักฐาน ในการมาเยือนของเงือกงูนั่นเอง และนี่ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าสุดสยอง ของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ที่เขานั้น ได้เคยประสบพบเจอ กับเงือกงู ของประเทศญี่ปุ่น นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ